สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ
เออนี่คือมาแถลงอะไรนะคะ
ครับ อ่าซีรีส์ครับ
อ๋อ
โปรโมทซีรีส์ครับโปรโมทซีรีส์
ใช่ เพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อย
ในฐานะ
พี่ฝนไม่รู้จริงเหรอ
เออ
ขอขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้ง
เอ
ครับ
ดีกว่าแบบ
อ
ครับ
ทางการ
ทางการเลย
สวัสดีครับผมสิงโตครับผม
ครับ รับบทเป็นอะไรครับในเรื่องอะครับ
รับบทเป็นอ่าตามตะวันครับผมคิดนานเหมือนกันนะ
ครับทำไมถึงคิดนานล่ะ
เล่นจริงวะ
อ่า
ชื่อตัวละครเรื่องเก่าๆย้อนกลับมาในหัวเต็มไปหมดเลย
อ่า KristPerawat ครับรับบทเป็นปัตตภีในเรื่องครับ
เออเป็นการกลับมาเจอกันหูซีรีส์คู่กันนี่หายไปนานแค่ไหนอะ
ครับ หูเมื่อกี้คือบอกถึงระยะเวลามากนะ
หู
คือนานนะนาน
ปี
ก็
นานนานนานครับ
เจ็ดป่ะเจ็ดหรือแปด
ประมาณนั้นครับเจ็ดแปดปีก็มีแค่ซีรีส์ SOTUS The Series กับ SOTUS S ภาคสองแค่นั้นเลย
เออ
ถ้าไม่นับ Our Sky
เออ
อืม
ซึ่งคุณสองคนคือจริงๆเล่นซีรีส์ด้วยกันไม่เยอะเนาะแต่งานด้วยกันนี่คือเยอะมาก
ใช่ครับก็
ก็การเป็นอาทิตย์ก้องภพมันแค่ปีสองปีเอง แล้วหลังจากนั้นก็คืออยู่ด้วยกันในความเป็นคริสสิงห์ล้วนๆเลยครับ
อืม แต่เจ็ดปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะกว่าจะมาถึงซีรีส์เรื่องนี้
บางคนเขาแบบเฮ้ยคริสสิงห์อิ่มตัวแล้วหรือยังจริงๆคือตัวอิ่มมากกว่าตอนนี้นะครับ
อืมอืม
จะเป็นเรื่องของการตัวอิ่มฉันด้วย ฉันด้วย ใช่
ก็น้ำหนักก็ขึ้นกันหลายโลอยู่จากตอนนั้น
ใช่
เออ
หรอหรอ
ก็ก็ไม่รู้ว่าจะสามารถกลับไปเหมือนตอนนั้นได้อีกหรือไม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ได้อยู่ได้อยู่เออ
ได้ได้ได้
แต่แต่ว่าก็ชอบตัวเองในในใน character ปัจจุบันเหมือนกัน
อืม
เอออ่ะเล่านิดนึงเพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อยมันคือยังไงคะ
ครับ ครับ
ก็จริงๆแล้วตามชื่อซีรีส์เลยเพราะว่าเพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อย
อืม
มันก็จะพูดถึงเรื่องของคนสองคนครับที่เคยรักกันเลิกกัน
ครับ
แล้วมันมีเหตุให้ต้องกลับมาทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยในฐานะแฟนเก่าคนหนึ่ง
อืม อืมอืมอืมเคยเจอเหตุการณ์นี้ไหมครับพี่ฝน
ก็
เคยแบบอยู่ๆต้องกลับมาทำงานกับ
เริ่มเหรอเริ่มเหรอโอเค
จี้จี้จี้
โอเค
เขาแล้วครับ
อะไร
ไม่มันก็เป็นการต้องติดตามอะครับว่า
อืม
คนที่เป็นแฟนเก่ากันมา
อืม
มันจะสามารถทำงานร่วมกันได้ไหมแล้วถ้าทำงานร่วมกันเนี่ยมันมันจะกลับไป return ไหมหรือว่ามันจะไม่สามารถ
อืม
return ได้อะไรเงี้ย
เอ
ใช่
ครับผม
อ
คือเรื่องนี้มันจะเล่าถึงความสัมพันธ์ให้ให้คนดูได้ไปคิดตามเรื่องราวของตัวเองได้ด้วยนะ ว่าเฮ้ยถ้าเป็นฉันฉันอาจจะเป็นแบบเนี้ยที่ไม่ได้สามารถทำงานกับแฟนเก่าได้อย่างราบรื่น หรือบางคนอาจรู้สึกว่าเฮ้ยทำได้นะมืออาชีพด้วยงานก็คืองานอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไปติดตามว่ามันจะเล่ามุมมองเรื่องราวแบบนี้ออกมาเป็นยังไงครับ
อ่ะคำถามเมื่อกี้เลยค่ะ
ครับ
เคยเจอเหตุการณ์นี้ไหมคะ
เคยครับ
เออใช้คำว่าเคยหรือปัจจุบันคะ
เคยเคยเคย แต่ว่าตอนนั้นมันยังไม่ได้ เคยครับเคย ปัจจุบันปัจจุบันก็ได้พบเจอแล้วใช่แล้วคำตอบก็ออกมาว่าเอ้ยทำงานด้วยกันก็ดีนี่
อ่า
อ่
อ่ แต่แต่อย่าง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 ที่เราเคยเจอมามันน่าจะเป็นสมัยเรียนมากกว่าที่แบบต้องมาทำงานกลุ่มกันแล้วแบบเอ้ยเราเคยคุยกับเขาแล้วเราไม่ได้คุยกับเขาแล้วอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบมีคำตอบอยู่ในใจเหมือนกันว่าทำได้หรือไม่อะไรเงี้ยครับ
อืมพี่สิงห์เคยเจอไหมคะ
เคยครับ
อืม
แต่ว่าผมรู้สึกว่าตัวเองแบ่งแยกงานกับกับความรู้สึกส่วนตัวได้อืมถ้าเกิดว่าไม่ต้องมายุ่งกับเราอะไรเงี้ยเราก็สามารถทำได้อะไรเงี้ยครับ
อืม อื ม
ถ้ายังรักเขาอยู่
อืม ให้เราเข้าอยู่เดี๋ยวออยเองครับ
น่า
อันนี้คือถามเผื่ออะไรหรือเปล่าคะ
อ่ะไม่ได้เผื่ออะไรครับถามดูเฉยๆใช่อยากรู้เฉยๆครับ
อ๋อ อ๋อคืออยากรู้เฉยๆอ่า อ่าคือถ้าสมมุติสถานะแฟนเก่าสมมตินะถ้าสถานะแฟนเก่าแล้วต้องมาเจอมาร่วมงานกันมันมีไหมที่แบบผ่านไฟเก่ามันจะคู่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ถ้าเลิกกันด้วยดีไม่ได้แบบว่าผิดใจกันอะไรมากเงี้ยผมว่าเป็นไปได้
มีสิทธิ์
เป็นไปได้
อืม
จริงๆในซีรีส์เรื่องเนี้ยก็มันก็ทำให้เห็นมุมมองของทุกคนเหมือนกันว่าถ้าเกิดว่าเป็นคุณเนี่ยคุณจะสามารถทำงานร่วมกับแฟนเก่าได้ไหม
อืม
และมีสิทธิ์ที่จะ return ไหมว่าในเรื่องนี้ก็จะเห็นมุมมองของสองตัวละครที่เป็นแฟนเก่ากันว่าต่างคนต่างมีเหตุผลของตัวเองในวันนั้นอะไรเงี้ยครับผม
อืม
อืมพี่คิดว่าคะ
ก็ถ้ายังรักเขาอยู่ผมว่ามันก็มีสิทธิ์สูงมากเผลอๆเราใช้หน้าที่การงานด้วย
อื
ในการแบบว่าอ่อยเขาให้เขากลับมาอะไรเงี้ยอืม
ม อืม
ครับ
อย่างล่าสุดหรือเปล่า
อะไรนะครับ
อย่างล่าสุดหรือเปล่า
ล่าสุดไม่ต้องอ่อยอะไรเลยแค่พูดด้วยดีๆก็พอ
เออ อ๋
อ๋อ
ครับ
อ
เขาเริ่มแล้วอ่ะ
เรื่องอะไรนะ
ต้องตั้งท่าแล้ว
อันนี้คืออันนี้คือเรื่องอะไร
ไม่เพราะว่าเพราะว่าที่แบบที่เห็นเธอสองคนสัมภาษณ์มาคือเธอบอกว่าเรื่องเนี้ยมาจากคริสสิ
อืม ใช่ครับ
อ่ามาจากส่วนไหนบ้างอะคะ
ในส่วนของ character มากกว่า
research character ครับ
ใช่ในส่วน character ใช่ครับผมว่าแบบเป็นคนใช้อารมณ์แบบไหนเป็นคนมี
เออ
inner แบบไหนอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็ทำการบ้านมาจากคริสสิงโตเนี่ยแหละใช่ครับ
เออ มีมีฉากบางฉากที่แบบมาจากเราไหมคะ
จริงๆมีเยอะมากเหมือนกันนะ
แอบใส่ไปตอนตอนตอนเล่นเหมือนกันครับเพราะว่าด้วยความที่พอเป็นพี่ฤทธิ์พ่วงกับที่เราที่เราแบบรู้จักกันมาค่อนข้างนานพอสมควรเนี่ยพอมีอะไรเราเลยกล้าพูดกล้าเสนอ
ใส่เข้าไปเยอะมาก ครับ อืม
ซีนไหนที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันสามารถเติมตรงนี้ได้หรือว่ามันควรจะลดตรงนี้อะไรนิดหน่อยอะไรเงี้ยเราก็จะคุยกับพี่ฤทธิ์โดยตรงเลยจริง
คือความความสนุกของเรื่องนี้มันอยู่ตรงที่ว่าพอเป็นผู้กำกับที่เราสนิทมากๆเคยทำงานด้วยกันมาก่อนอะไรเงี้ยครับแล้วเหมือนเอ่อทางพี่ฤทธิ์อ่ะเขาก็เชื่อใจพวกเรามากประมาณหนึ่งเพราะฉะนั้นพอเวลาที่เราทำการแสดงหรือว่าเราอยากจะเพิ่มจะลดอะไรอย่างเงี้ยครับผมชอบนะที่เขามาถามความเห็นเราทุกครั้งว่าแบบรู้สึกยังไงคริสสิงรู้สึกยังไงอยากออกแบบแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ทำให้เรา joy กับการแสดงมากขึ้นแล้วก็มันจะมี magic moment บางอย่างเกิดขึ้นมาโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจด้วยเพราะว่าความกันเองในกองอะไรเงี้ยครับ
แปลว่าจริงๆแล้วคือเขาก็เอาความรู้สึกพวกคุณเป็นที่ตั้งเหมือนกันว่าแบบ เอ้ยถ้าฉากนี้ ตัวในเรื่องจะรู้สึกยังไง แต่ถ้าคิดสิงรู้สึกอีกอย่างหนึ่งก็คือให้คุณ
ไม่ต้องบอกว่าด้วยความที่เราเวิร์กช็อปตัวละครกันมาก่อนที่จะเริ่มทำการถ่ายทำจริง เพราะงั้นเวลามีซีนไหนที่มันก้ำกึ่งอะไรเงี้ยพี่ลิเขาจะถามเราสองคนมากกว่า เพราะว่าเราสองคนอะอยู่กับตัวละครตลอดในช่วงเวลาเวิร์กช็อปเพราะงั้นเราจะคุ้นเคยกับตัวละครดีกว่าอะไรเงี้ย
อืม
ใช่
ครับผมส่วนพี่ลิเขาก็จะคุมเรื่องบทเรื่องโดยภาพรวมให้มันออกมาแบบดีที่สุดมากกว่า
อืมพอกลับมาเล่นคู่กันมันต้องเขาเรียกอะไรนะ ต้องคุยกันยังไงเออ
ปรับจูนเนาะอ๋อ
อืม
หรือว่าไม่ต้องปรับดูแล้วมองตาก็รู้ใจ
ไม่นะมันไวอ่ะ
รู้สึกว่ามันไวมากผมผมยังรู้สึกว่ามันเหมือนเดิมเลยอะไรเงี้ยมันอาจจะมีคิวสองคิวแรกมั้งที่แบบจำไม่ได้แล้วว่าวิธีการทำงานของพี่สิงห์เป็นยังไงอะไรเงี้ยพี่สิงห์ก็อาจจะจำไม่ได้วิธีวิธีการทำงานของคิดเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับแต่พอมันผ่านไปสักคิวแรกอย่างเงี้ยวันแรกอะไรเงี้ยครับก็จะรู้แล้วอ๋อเออว่ะเมื่อก่อนเราทำงานกันแบบนี้นี่หว่าอะไรเงี้ยมันก็จะเริ่ม
มันไวมันไวมันยังไวเหมือนเดิมเลย
flow ไปเรื่อยๆแล้วอะไรเงี้ยครับ
มีไหมที่มอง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 กันแล้วรู้แล้วว่า อ่ะอันเนี้ยเล่นมาแบบนี้แน่นอนอะไรเงี้ย
รู้นะ
มีไหม
ค่อนค่อนข้างเดาได้เลยอะ
มีบ้างด้วยความที่พอ character มัน research มาจากความเป็นคริสสิงอ่ะมันจะมีบาง moment ที่เรารู้สึกว่าเราสามารถคาดเดาอ่า reaction ได้ล่วงหน้าว่ามันจะออกมาประมาณนี้นะมันจะมันเราจะโต้ตอบกันประมาณนี้นะอะไรเงี้ยครับผม
เมื่อวานปล่อย trailer มันเป็นยังไงคะ
trailer เหรอครับ
เป็นไง
ได้ดูพร้อมกับทุกคนเลยนะจริงๆแบบไม่ได้ดูก่อนเลย
จริงเหรอ
ใช่จริง
ใช่ เราดูพร้อมกันเลย
เออ
เหมือนทีมงานกลัวผม spoil อ่ะ
เออแต่ตื่นเต้นมากเลยนะแบบตอนที่ปล่อยออกมาแล้วแล้วเราดูช้ากว่าแฟนๆน่ะ
ในใจคืออืมถ้ามีอยากแก้อะไรคงแก้ไม่ได้แน่นอนเลย
อ่า แต่แต่ก็กลายเป็นว่าพอมาดูภาพรวมเออมันน่าสนใจดีเหมือนกันครับมันมันมีความจริงจังในแง่การทำข่าวอยู่ในนั้นด้วยแต่ก็ยังไม่ทิ้งเรื่องราวความโรแมนติกของแฟนเก่าสองคนปัตตภีตามตะวันอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าเออเราเราก็น่าจะ
เออเออ เออ
joy ในในฐานะที่เราเปลี่ยนมาเป็นคนดูบ้างอะไรเงี้ยครับ
อืม feedback ไปเช็คบ้างไหมคะเมื่อวาน
อืม feedback
เอา feedback ตัวเองดีกว่าผมอะไม่ได้เช็ค feedback feedback ของแฟนๆอะส่วนใหญ่เป็นในความเห็นเดียวกันหมดเลยก็คือชอบ
อ่าคิดถึง
อืม
ใช่แต่ feedback ของผมคือผมเห็นหน้าตัวเองแล้วผมว่าอืมอ้วนจัง
อืม อืม
ไม่เมื่อเมื่อ teaser เมื่อคราวแรกที่เปิดตัวพวกคุณก็บ่นเรื่องนี้
อืม
นี่นี่ลดลงไปแล้วคุณ
ลดลดลงไปแล้วแต่ก็ก็ยังบ่นได้อยู่เพราะว่าถึงตัวมันจะเล็กแต่หน้าผมใหญ่
อืม อืมเขาเรียกว่ามันเป็นช่วงตัวอิ่ม
ตัว
ใช่ช่วงตัวอิ่มไม่ใช่ช่วงอิ่มตัวนะช่วงตัวอิ่มครับ
ตัวอะไรนะ
มี
คือพี่สิพี่สิงห์แค่เรื่องนี้
ผมแค่เรื่องนี้ครับ
อืม
อืม
สิ่งเดียวที่อยากจะแก้ในซีรีส์เรื่องนี้คือหน้าตัวเอง
มันมี AI ไหมแบบว่าแบบทำให้หน้าเราแบบทุก EP เลย10 EP อย่างเงี้ย
ไม่แต่ว่าก็ไม่ได้ concern ขนาดนั้นแต่เราเรามีความรู้สึกว่าพอมันเป็นภาพรวมตอนตอนตอนซีรีส์
อ่า
on ยาวๆอ่ะทุกคนจะโฟกัสเรื่องอื่นแหละ
อืม อืม
อ้าวเหรอเพราะว่าพี่อะโฟกัสหลายหลายฉากมากเลยอะ
หรอพี่ฝนพี่ฝนพี่ฝนโฟกัสฉากไหนอะครับ
เออ teaser อะ เอ้ยอยากรู้จริงเหรอพี่
อยากรู้ว่าโฟกัสฉากไหน
พี่อยากรู้ว่าฉากริมทะเลอะมันมันตัดเร็วไปอะตอนที่มันถ่ายจริงเป็นยังไงอะ
อ๋อ
พี่มัน trailer มันก็ต้อง
แล้วไงเล่า
trailer มันก็ต้องตัดตัดเร็วนิดนึงก็อยากถ้าอยากดูเต็มๆก็ดูในซีรีส์สิครับ
เออ
อ่า
เออไม่แล้วเป็นยังไงฉากนี้ยังไงไม่บอกเหรอ
เออ
ฉากนี้
spoil อ่ะ
เอางี้ว่าฉากนั้นอ่ะเราเราใช้ mindset การแสดงคือหิวโหย
โห โห
หิวโหย เอาคุณมันอยู่ในเกาะคุณเห็นไหม
พี่ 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 พี่นุ้ยปั่นเหงื่อพี่นุ้ยปั่นเหงื่อ
มันอยู่ในเกาะถูกป่ะมันอยู่ในเกาะแล้วคุณก็เห็นว่าเหมือนคริสสิงกำลังจะแบบเล่นซีน love scene อะไรบางอย่าง
อ่า
เราก็คือนั่นแหละฮะ เราแค่บอกเฉยๆว่าหิวโหย
อ่า
ครับผม
แฟนๆอยากจะ skip ไปซีนนั้นแล้วค่ะ
ใช่ต้องรอดูนะความหิวโหยคืออะไร
มันมันเป็น EP แรกเลยปะ
อะไรนะฮะ
EP แรกเลยปะ
อ๋อท้ายๆเลยฮะ
เกินไป
ลองโทรหาพี่ฤทธิ์ให้มันเป็น EP แรกดู
ย้ายย้าย
เออลองลองดูลองดู
เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครอยากอยู่ถึง EP นั้นก็ต้องดูตั้งแต่แรกจนจบอะครับผม
เออ
ครับ ใช่
เออขาย
หิวโหยฮะหิวโหย
เกลียดอะ
เพราะว่าเท่าที่ได้ยินมา เออ อันนั้นน่ะ มันมันก็ยังไม่เท่าไหร่ เพราะมันมีมากกว่านั้น
เฮ้ย
อันอันริมทะเลมันก็นิดนึง แต่เขาบอกว่ามีมากกว่านั้น
อ่ะก็มากกว่า SOTUS The Series จนนับไม่ถ้วน
คือ
ความเราโตขึ้นไง
SOTUS The Series มีจูบสองครั้งสองซีซั่นเท่ากับจูบสี่ครั้ง แตะนึ่งแตะอะไรไม่มีเลยใช่
เออ
ตอนนั้นมันเด็กมากครับ ใช่ เพราะฉะนั้นรอบนี้มันก็ต้องมีแบบความ
ตำนานริมทะเลตลอดเลยนะ
ริมทะเล อันนี้ก็ริมทะเล ใช่ เราได้ใช้บริการโขดหินด้วยเดี๋ยวรอดูได้เลยนะฮะ
เออ
ใช่
เราจะยึด location นี้แล้ว
ใช่เราเรามีโลนี้แล้ว
แต่คู่เธอในชีวิตจริงกับในซีรีส์อะทะเลก็ไอ้นี่เหมือนกันนะ
เป็นเรื่องราวเสมอ ใช่ครับ
ทะเลมักสร้างเรื่องสร้างราวให้เราเสมอ
อืม
เออ
ไม่แต่ SOTUS The Series สี่จบสี่ครั้งใช่ไหมครับ
อืม
เออ
เพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อยก็สี่
ภายใน EP เดียว
ถ่ายสี่วันซีนจูบหมดสี่วันผมงง
อ
อืม
เอ่อ
าอุ๊ยถึงตอนนั้นต้องใช้แฮชแท็กอะไรนะหิวโหย
หิวโหย คิดสิ่งผู้หิวโหย ครับผม
ขอร้องถ้าเกิดว่าจะเล่น trend tag trend อื่นนะฮะ
อืม
ดูน่ากลัวไปนิดนึง
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาแล้วจะ
ได้ไหม ถามถามก็ได้ไหมใช้แท็กนี้ได้
เออนะ เออ
เดี๋ยวคนอื่นเขาจะตกใจ
อืม
แต่พอกลับมาเล่นด้วยกันมันก็ดูเหมือนทุกอย่างมันแบบลงตัวหมดเลยเนาะ
รู้สึกว่ามันง่ายมากเลยครับเออเวลาเราจะตกลงเล่นหรือแม้กระแม้กระทั่งซีนโรแมนติกอะไรแบบเนี้ย
มัน flow อะ
อืม
ครับมันมันก็ง่ายมากในเวลาที่เราเข้าซีนด้วยกัน แล้วมันก็จะผ่านไปเร็วมาก
อืม
ใช่ จะผ่านไปไม่เร็วเวลาที่แบบผู้กำกับเขายังยังอยากดูอีก เขาก็จะให้เราเล่นวนไปเรื่อยๆ
เกลียดอะ
ด้วยใจเขาอืม
เออทำไมพี่ลินไม่ชวนไปดูอ่ะเนี่ยตอนไปถ่าย
เอาจะไปนั่งดูด้วยเลยที่กองอะเนาะเออ
เออ เพื่อแบบว่าเออช่วยดูหลาย ๆ มุม
อ่า
เออช่วยออกวงออกแบบอะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้น
เออ เมื่อก่อนอ่ะ ตอนที่เป็นโซตัสอ่ะ
ครับ
คิดคือคนที่เขิ นเวลาที่เล่นฉากแบบนี้
มันถือว่ามันแปลกสำหรับเรา
แล้วตอนนี้อะ
ใช่
มาพอมามาเรื่องเนี้ยเขินไหม
มันเคยชินมากเลยครับ มันกลายเป็นว่าแบบเราเรามานั่งจริงจังแล้วพูดคุยซีนพวกเนี้ยเพื่อให้มันออกมาดีที่สุดเฮ้ยพี่ผมขอเพิ่มอันนั้นอันนี้หน่อยครับ
เออ
อันนี้เขา advance มากขึ้นไม่ไม่ไม่หมายถึงว่าเขาเขาเขา
อ่ะเร็ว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 เออเออเออ
advance มากขึ้นคือปกติอ่ะพวกซีนพวก love scene อะไรเงี้ยผมจะค่อนข้างอยากจะเป็นคนเสนอ เพราะว่าอยากได้มุมสวยๆอะไรเงี้ยแต่ปัจจุบันเพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อย เขามีคอมเมนต์ต่างๆ มากขึ้นมัน advance มากขึ้นเขาลง detail มากขึ้น แล้วผมชอบมาก เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเหมือนเป็นการแชร์กันว่า เออ love scene นี้เราอยากให้เป็นอย่างนี้ love scene นี้เขาอยากให้เป็นแบบนี้ เพราะงั้นก็อยากให้ทุกคนติดตามดูครับว่า love scene ไหนใครเป็นคนใส่ detail อะไรลงไป
ครับ
มีอันไหนที่พี่แบบมีฉาก love scene อันไหนที่แบบพอคิดแบบเสนอมาแล้วพี่สิงห์แบบหืมอย่างเงี้ยมีไหม
ที่ว้าวเลยอะที่แบบรู้สึกว่าอุ้ย
เออเพราะโดยปกติเขาเป็นคนไม่ค่อยเสนอเรื่องเนี้ย
อืม
ก็มี ก็ก็มีก็ก็ก็มีบางซีนที่ที่เขาเอาขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่า
แล้วก็มี มีมีมี
เราอ่อยค่ะไม่ใช่เขาค่ะ
เขายิ้มกริ่มเหมือนกันเนาะเขายิ้มเขายิ้ม
เมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรนะเขาเขาถ้าเขาเจอเขาจะอ่อยใช่ปะแกอ่อย
ใช่ผู้ผู้หิวโหยไง ใช้ได้เลยนะ ถ้าดูเรื่องเนี้ย คิดสิ่งผู้หิวโหย
ทำไมมันเจ็บปีมันยังไงมัน
มันห่างนานไงฮะ มันเจอกันทีนึงมันก็จะแบบกลายเป็นผู้หิวโหย
อ๋อ
เกลียดอ่ะ
เลย ใช่
คนอื่นอ่ะเขาเจออาถรรพ์เจ็ดปีไม่นะ
เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ทุกครั้ง
เออ
เป็นข้าวใหม่ปลามันเสมอ
อ่าจริงๆคิดถึงเกินเจ็ดปีแล้วพี่
ใช่ อืม
ไม่
เกินเจ็ดปีมันไกลเหมือนกัน
อืม
ตอนนี้ก็สิบกว่าแล้วป่ะแต่ถ้านับจากซีรีส์อะใช่
อืม
เออ
เจ็ดแปดปี
นี่คืออวดอะไรอ่ะ
อวดความสัมพันธ์ที่ยาวนาน และมั่นคง
อุ้ย
วันนี้พี่ฝน
และหิวโหย
พี่ฝนต้องไม่สู้แล้วล่ะ
พี่ผมว่าวันเนี้ยได้แฮชแท็กหิวโหย
คิดสิ่งผู้หิวโหย
อันนี้ใช้แท็กแล้วนะ
ครับผม ไม่เพราะเราเคยถามแฟนๆไงตอนที่เราไลฟ์กันเล่นๆว่าแบบว่า
เออ
เอ้ย การมี love scene มากเกินไปมันก็ไม่ได้ชินกับคู่เรามามาโดยตลอดอะไรเงี้ยถามว่าเขาจะชอบกันไหมเหรอพวกเธอจะรับได้กันหรือเปล่า
อืมอืม อืม
เขาบอกเอามาอีกเลยหิวโหยมาก เอาอีกโตแล้วอะไรเงี้ย
ไม่เพราะว่าอย่างเมื่อวานอ่ะที่ trailer ปล่อยออกมาฉากที่เห็นนะมีแต่นี่นะ
ก็ไม่แต่แบบอย่างนี้ใช่
ขึ้นมาหน้าฟีดคือมี
เออ
ซีนเดียวเลยนะ
อืม
ซึ่งมันยังไม่ถึงเสี้ยวหนึ่งของ
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
ความเป็นจริงที่จะเจอกันเลยครับใช่
โอ
มันต้องแบบมีท่ายากๆขึ้นเพิ่มขึ้น
้
เอาเป็นว่าตอนแรกตอนแรกตอนถ่ายแล้วก็เอ๊ะ
อะไรเงี้ย
แต่ว่าจากการเวิร์กช็อปจากการดูบทซีรีส์ที่มันเป็นเพราะแฟนเก่าอะ
อืม
ตัวละครที่เป็นแฟนเก่ากันมาเรื่องแบบนี้มันธรรมดาปะครับ
ใช่
อ่า
อ่า
ถ้าจะหา ขนาดเนี้ย
คือคนมันเคยคบกันมาใช่ป่ะตั้งนานแล้วอ่ะจะไม่เคยแบบนะ
เออ
เออมันก็ต้องนะเคยกินกันมาบ้างแหละ
เอ๊ะ แสดงความรัก
อืม
อะไรแสดงความรัก
เออ
ครับ
คือพอพอเลิกกันไปแล้วคือกลับมามันต้องแบบ up level อย่างเงี้ยเหรอ
อืม
ผมยังไม่ได้บอกเลยว่าหลังจากเลิกกันแล้วกลับมา
อืม
อาจจะเป็นตอนคบกันอยู่ก็ได้
อืม
เป็น flashback อย่างเงี้ยเหรอ
เคยเลิกกันก่อนปะ
ในเรื่องก็จะเล่าเป็นตั้งแต่ตั้งแต่ยังรักกันอยู่เลิกกันไปแล้วก็กลับมาทำงานด้วยกัน
อืม
อ๋อในเรื่องอะเนาะ
ครับ
ในเรื่องใช่ทำไมสีหน้าทุกคนดูแบบมีอะไร
เออ
เขาพยายามล้วงล้วงข้อมูลจากเราอยู่
เออ
ซึ่งเราก็พยายามจะไม่หลุด
ใช่
spoil
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาเขาอ่านนิยายกันหมดแล้ว
เออ ใช่แล้วแล้วแฟนๆเขาก็ถามนะว่าเอ้ยแล้วในนิยายอ่ะกับ
อืม
กับในซีรีส์อ่ะมันจะเหมือนหรือแตกต่างกันไหมอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็บอกบอกได้เลยนะตรงนี้ว่าแบบมันมีทั้งที่เหมือนและมีทั้งที่แตกต่าง
อืม
ค่อนข้างเยอะเลย
เยอะ
ใช่ครับเยอะมาก
อยากเห็นภาพมากกว่าก็ลองรอดูครับ
อ่า
ขอบคุณครับ
เออ
อ่า
อ่ะสมมุตินะ ถ้าแบบ อย่างเมื่อกี้ที่เราถามไปว่า การที่เป็นแฟนเก่าอะไรเงี้ยสำหรับคิดถ้ากลับมาคบกับแฟนเก่าได้ไหม
ครับ ได้ครับ
อืม
ได้แบบเต็มเต็ม
อืม
เพราะเพราะรู้สึกว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเรายังรักกันอยู่ไหมอะไรเงี้ย
อืม
คือถ้าเรารักกันอยู่เราไม่ได้ต้องการใครอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วผมว่าการที่แบบคบกันแล้วเราได้เคยเลิกกันได้เคยได้แบบ เจอปัญหาที่เราเหมือนเราจะรับกันไม่ได้แล้วเรามาปรับจูนกันใหม่อ่ะมันจะอยู่กันอย่างมั่นคงมากขึ้นด้วยนะ
อืม
ใช่
พี่สิงห์อะค่ะ
ต้องดูว่าตอนเลิกกันไปเลิกกันด้วยสาเหตุอะไร
อืม
บางสาเหตุก็ก็ไม่โอเคกับการ return
อืม
อืมอืม
จริงๆ มือที่สามอะไรเงี้ยไม่ควร
อืม
อะไรเงี้ยอ่า
ติดเกมเกินไปอย่างเงี้ยแบบแล้วจนแบบเลิก
ได้อันนั้นอันนั้นอันนั้นเป็นเรื่องปกติ
อ๋อเป็นเรื่องที่รับได้อะ
เออ
มันแก้ไม่ได้เนาะเรื่องนี้เนาะมันแก้ไม่ได้อยู่แล้ว
ประโยคเนี้ย แกค่ะจะพูดพูดที่เก็บทำไม
แต่เมื่อกี้ติดพอๆกัน
ไม่ แต่ผมผมก็รู้สึกว่าบางเรื่องมันสามารถ
อืม
return ได้อยู่แล้วถ้าเรายังรักกันอยู่
อ่า ใช่ใช่
เออ
ถ้าเรายังรักกันมากพอ แต่บางเรื่องมันมันก็ไม่อยากจะให้อภัยจริงๆอะไรเงี้ยเราเรา
ครับ
มันก็ต้องดูเป็นเคสเคสไปเคส by case ไปครับผม
คืออย่างแบบว่าเลิกกันเพราะว่าอีกคนไปหาทางใหม่อะไรอย่างเงี้ย เออหมายถึงหาแบบไปทำงานทางใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยกลับมาคบกันได้ปะ
อืม คือหมายถึงคิดสิ่งเลยแหละอ่าแบบว่าหมายถึงเราอะ
ก็ต้องดูเป็นเคส by case ไป
พี่สิงห์เป็นอะไรอ่ะทำไมหู
ทำไมอ่ะทำไมนะทำไมอ่ะ
ทำไม
ผมทำไมอ่ะ
ทำไมหูแดงเหรอ
เออไม่เอาไม่เอา
เขินเขินเหรอ
อ๋ออืม
ผมไป upgrade level มาใหม่ครับผม Android ใหม่
เออไอ้ดอยหมายว่าอะไรอ่ะ
<laughs> ผมงงคำถามแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
อ่ะก็คือแบบว่าสามารถกลับมาคบกับแฟนเก่าได้ถ้าตอนนั้นเราจบกันด้วยดี
ใช่ใช่
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
เออ คือไม่ได้ติดปัญหาว่าแบบ เอ้ยแบบ ถ้าเป็นแฟนเก่าแล้วเออหนังสือเขาบอกว่าหนังสือเล่มเดิมเออมันอ่านแต่มันก็จบแบบเดิมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่อยากกลับไปเออไม่อยากกลับ จบแบบเดิมอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีนะในใจก็อาจจะอาจเป็นคนคิดในมุมนี้เหมือนกัน แต่แต่สุดท้ายแล้วถ้าไม่ลองก็ไม่รู้อยู่ดีอะไรเงี้ย
อืมบางบางเคสด้วยแหละ บางเคสมันอาจจะเป็นแบบว่าณตอนนั้นยังเด็กมาก แล้วก็ยัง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 ไม่ยอมที่จะปรับหรือรับได้กับข้อเสียของเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมันแบบผ่านเวลาไปเราอาจจะเริ่มเข้าใจอะไรมากขึ้นก็ได้
ดูเขายิ้มกันสิ
พูดให้คิดเนี่ยพูด
ใช่
เออพูดให้คิด
ให้คิด
ดูเขายิ้มกันสิ
คืออะไรอ่ะอันนี้แชร์แบบชีวิตแบบชีวิตจริง ๆ เลยนะ
เออ
ใช
จ่ริงพี่ก็แบบคิดตามจริงเลย
พอเริ่มกลับมาเจอกันเราอาจจะปรับจูนกันแล้วเริ่มรู้สึกว่าเออการอยู่ด้วยกันมันดีสุดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็อาจจะแบบว่ากลับมาเจอกันอีกได้
เออพอกลับมาเจอกันอีกก็เลยอยู่ด้วยกันบ่อยเกิน
เหมือนเราสองคนด้วยปะ
โอ้ก็หิวโหยเลยกันหน่ำซะหมายถึงพูดคุยเจอกันบ่อยๆใช่
เลย
ผมเริ่มกลัวคำนี้แล้วนะ
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่นะดีเก่า
หิวโหยอ่ะอืม
พอแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อยจะให้อะไรกับแฟน
ครับ
ผมว่าหนึ่งเลยคือน่าจะให้เห็นมุมมองของสองคนที่มีความคิดแตกต่างกันในช่วงเวลาที่ต้องเลิกลากันไปอะไรเงี้ยครับ
ครับ
บางคนเขาอาจจะมองแค่ด้านเดียว
อืม
อะไรเงี้ย ในซีรีส์เรื่องนี้คุณก็จะเห็นอีกด้านหนึ่งที่ความสัมพันธ์ของคนระหว่างคนสองคนน่ะ ครั้งหนึ่งที่จะเลิกกันไปมันมองด้วยมุมไหนกันบ้าง
อืม
และกับการที่มันต้องกลับมาทำงานด้วยกันเนี่ย มันมีความคิดเห็นหรือมองด้วยมุมไหนถึงสามารถกลับมาทำงานร่วมกันได้อะไรเงี้ย
อืม
คุณจะได้สิ่งนี้แน่นอน
อืม
ๆคิดอะ
ความหิวโหยจะทำให้เหยินแน่นอนครับ
อันนี้เขาเขียนมาพอดีเลยฟังแล้วเหยิน
เห็นไหม
ฟังแล้วเหยิน
เออ เหยินแน่นอน ผมว่าสิ่งที่คุณจะได้เลยคือ ต้องไปหาร้านทำฟันใกล้ฉันแล้วแหละ เพราะว่ามันจะเหยินมากครับ
เออ
เพราะว่าอะไร เพราะว่าคิดสิ่งนั้น
หิวโอ้ย
อ่ะ
จะบ้า
อ่ะให้ฝากให้ฝากก่อน
อ่ะ ก็โอเคครับ ขอฝากซีรีส์เรื่องเพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อย The Ex Morning ด้วยนะครับ จะ on air ในวันที่ 22 พฤษภาคมนะครับผมทางช่อง GMM 25 เวลา 2 ทุ่มครึ่งครับ ถ้าดูไม่ทันก็ดูทาง VIU ได้ครับผม 4 ทุ่มครึ่งครับ
แล้วก็เราจะมี first EP นะครับผมที่ทุกคนสามารถมาดูพร้อมกับเรา แล้วก็
อืม
เจอกับเราในโชว์สุดพิเศษต่างๆ
อืม
ได้นะครับผมซึ่งจะมีแค่ในวันนั้นวันเดียวก็คือวันที่ 22 พฤษภาคมนะครับ เวลา 5 โมงที่สยามภาวลัยสยามพารากอนครับผมซึ่งจะเปิดขายบัตรวันที่
อืม
10 พฤษภาคมนี้เวลา 10 โมงเป็นต้นไปนะครับ
ครับ
ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับ
เรียนเชิญพี่ๆทุกๆคนนะครับ ในวันที่ 22อ๋อโอเค
เราต้องท่องคาถาให้แฟนๆด้วยหรือเปล่าตรงเนี้ยคาถา
แต่พี่ฝนไม่ว่างครับ
อะไรนะฮะ
กดบัตรต้องเข้าเราหรือเปล่าตรงเนี้ย
อิมินา สกายนานี้สาธุ
เออ
เอาของเขาอีก
ไม่แต่เราจะขาดเขาว่าหิวโหยไปไม่ได้แล้ววันนี้มันจะเป็น signature แหละ
เออ เออ
เอาเหรอ
เออ
เอางี้ผมถามก่อน พี่จุ๋มมาไหม
อะไรอยู่
เอาไม่เห็นเป็นไรเลยถามอ่ะแล้วเราอยากเจอพี่เราไง พี่หนุ่มมาไหม พี่หนุ่ม
ไปถามกันเอง
อ๋อโอเค
อ่ะพูดถึงเรื่องคาถาก่อน
ก็ก็เราไม่ได้มีคาถาอะไรพิเศษอะก็พยายามกดกันแล้วก็มาเจอกันในวันที่
ครับ
2 พฤษภานะครับผม
อ่า
เอาเป็นว่า
เอาเอาไว้ว่ากดได้ทุกคนอยู่แล้ว แล้วก็ขออย่างเดียวว่าอย่าซื้อบัตร
ใช่
resale แค่นั้นพอ
เออ
อืม
ระวังเนาะ
EP แรกฮอปแค่ไหน
เออ
เอาบอกตามตรงป่ะครับ
เอาตรงๆสิเราต้องขายของตรงนี้แล้ว
EP แรกเราถ่ายอะไรไปบ้างนะ
ผมว่า EP แรกอ่ะ สนุกก่อน
อ่า
สนุกเยอะฮอปอาจจะยังมาเป็นน้ำจิ้มอยู่
อ่า
EP ต่อ ๆ ไปมันก็จะเริ่มฮอปมากขึ้น
เออ
ใช่พอจบครบทุก EP ปุ๊บ ไปดัดฟันได้เลยเหยินแน่นอน
อ่า
เราสามารถดูแบบดูในโรงทุก EP ได้ปะอยากแซวอ่ะ
อยากให้เป็นอย่างนั้นอยู่
อยากแซวอ่ะ
อะไรนะ
อยากแซว
ไม่เอาละ กลัวตรงนี้แหละ กลัวการแซว
อ๋อ อ๋อ สิทธิพิเศษของการได้ดู First EP กับพวกเราก็คือคุณจะได้แซวต่อเหรอ
ได้แซวต่อหน้าต่อตา
มัน
มีสิทธิ์ได้แซว
มันสามารถแซวได้ต่อหน้าไง มันแบบอย่างนี้เลย
ลืมคิดเรื่องนี้ไปเลยอ่ะ
เออ
เออ แบบอย่างนี้เลยอ่ะ
เรายกเลิก First EP ทันไหมครับ
ไม่ไม่เราเราเอาทุก EP ไงวัน
อยากแซวตรงนี้เลยอ่ะ โอ
EP ก็มีอยู่
้
งั้นเราไม่ส่งบัตรเชิญแล้ว เดี๋ยวเราค่อยเจอกันวันหลังก็ได้นะครับพี่พี่
อ่ะ เพราะฉะนั้นพออยากแซวก็คือขอแซวเลย เมื่อวานมันยังไงอะคะ มันไม่โดนคุณต้องวิ่งขนาดนั้นเลยค่ะ TikTok คุณนะคะ
อืม
อะไรอ่ะเรื่อง
เออหมายถึงที่เอ่อที่คุณลงไปอะไรอย่างเงี้ยเอ
ล็อกล็อก คลิปที่คุณปล่อยอ่ะมาแบบ
อ่
อ๋อ
อ
า
น้ำจิ้ม
ยังไงอะคะ
นิดนึง
มันเป็นการหยอดน้ำจิ้มเพื่อให้ทุกคนไปดูซีรีส์ครับผม
อ๋
ใช
เพราะว่าอันเนี้ย
่
อ
ใน TikTok มันแค่แบบห่างๆใช่ป่ะ
อืม
อุ้ยในซีรีส์อะ
ยังไงในซีรีส์มันยังไง
แทบจะรวม
ละไว้ในฐานที่เข้าใจ
แทบ
ในซีรีส์มันแค่ไหน มันมันใกล้แค่ไหน TikTok มันเอ้ยในในเมื่อกี้ที่ลง
เคยเคยเคยดูเคยเคยดู เคยดูดราก้อนบอลไหม
ไม่เคย
เขาจะมีฟิวชั่นอะ
ไม่เคย
อ่า
แบบการรวมร่างอะ
ไม่เคย
หรอแล้วเรา
น่ากลัวมาก
แล้วเราใช้ชูนิ้วเหรอแล้วเรา
อ่าใช่
ไม่เคย
ชูนิ้วกันเหรอ
ในดราก้อนบอลอะเขาใช้นิ้วนะเขาใช้นิ้วจิ้ม
เออเออนิ้วอ่ะ
อ่าแล้วในในคริสสิงอะ
เอาแล้ว
ใช้อย่างอื่นจิ้ม
ไหน ไม่เคย ไม่เคยดูดราก้อนบอล
พี่ฝนอยากเห็นตรงนี้เลยเหรอครับ
เออ
ผมกลัว
ผมก็กลัว
อ้าวทำไมอะ
เนี่ยมันก็คล้ายๆอะไรมันก็เหมือนดราก้อนบอลแบบฟิวชั่นไงจิ้มอย่างงี้อ่าแต่ในซีรีส์ก็เอาอย่างอื่น ปากบ้าง แก้มบ้างอ่
แก้มบ้าง
เออ
า
ไหนอะ
อะไร
เพราะว่าอย่างในก็ในในดราก้อนบอลอย่างนี้ใช่ป่ะแล้วถ้าปากมันยังไงอะ
ก็ไปดูเลย อ่าอย่างงี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยากรู้ใช่ไหมครับ
ไม่รู้จริงเหรอพี่ฝนไม่รู้จริงเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้ก็บอกแล้วไม่เคยดูดราก้อนบอล
อยากรู้ใช่ไหมครับ
อืม
อยากรู้เนี่ย
ทุกวันพฤหัสฮะ
ใช่ครับผม
เวลาสองทุ่มครึ่งทางช่อง
ใช่ครับผม
GMM ยี่สิบห้า
เออ
ดูไม่ทันก็ดูย้อนหลังทาง VIU สี่ทุ่มครึ่งครับ
ฝากด้วยนะครับเพราะ
ครับผม
เออ
แฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อย The Ex-Morning ครับผม
อืม
เออพี่จะดูการฟิวชั่นแล้วขอให้ทุกคนแบบโพสต์ในการฟิวชั่นนั้นอะ
ใช่
แล้วแท็กหา
แฮชแท็กว่าฟิวชั่นแบบหิวโหย ได้เลย
หัวยังมาเนาะ
เออทำไมมีแฮชแท็กใหม่มาอีกแล้ว
ใช่ ฟิวชั่นแบบหิวโหย
เขาชอบ
อืมคิดไปเรื่อย
อ่ะก็รอดูวันที่ยี่สิบสอง
เชื่อผมเชื่อ ใช่ครับผม
ใช่ครับยี่สิบสอง
มีสิบ EP ครับผม
อุ้ยเร็วมากเลยอ่ะอุ้ยเร็วมากเลยอ่ะ
คุยอะไร
EP เอง
เหมือน เหมือนเหมือนเดี๋ยวนี้มันจะทำให้อยู่ที่ EP ประมาณนี้ทุกๆเรื่องแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อื มอ่ะโอเค
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
น่า